สวัสดีจ้า วันนี้เราพาขี่รถเล่นมาชมเหมืองแร่เก่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะ ซ้อนท้ายมานะคะ วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ ช่วงนี้จะเป็นทางลงเขานะคะ ที่เห็นเป็นที่โล่งๆแบบนี้เป็นที่ของเหมืองแร่หมดเลยนะคะ เมื่อ สามสิบ ปีได้นะคะ เหมืองแร่ได้มาบุกเบิกที่อำเภอบ่อพลอยค่ะ แล้วกว้านซื้อที่ดินจากชาวไร่ชาวนานะคะ เพื่อเอาไว้ตักแร่ค่ะ และที่เห็นเป็นสระน้ำใหญ่ๆนี่มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะคะ เกิดจากที่เหมืองแร่ได้มาตัก เอาพลอยนะคะ เขาเรียกว่าขุมค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขุมหนึ่งใช้พื้นที่ไม่รู้กี่ไร่เลยล่ะค่ะ จนปัจจุบันนะคะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ล่ะค่ะ ไม่รู้กี่ไร่นะคะสระสระหนึ่งใหญ่มากๆค่ะ แต่เขากันพื้นที่ไว้หมดแล้วนะคะ จะจับปลาก็ไม่ได้ มางมหอยก็ไม่ได้ค่ะ ขืนบุกรุกเข้าไปนะคะ โดนแจ้งจับเอาง่ายๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วนะคะ เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่อาจโดนแจ้งจับได้ค่ะ แต่ก่อนยังพอหาปลาหาหอยได้นะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ เขาล้อมเขตไว้หมดแล้วนะคะ ไม่มีแหล่งอาหารเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ มีเจ้าของไปหมด ทุกที่เลย ดูสิคะสระใหญ่มากๆเลยนะคะ สระสระหนึ่งนี่ลึกมากๆเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าตึกห้าชั้นนะคะเพื่อนๆ ทำไมถึงรู้ดีนั่นเหรอคะ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นเด็กเหมืองแร่ค่ะ อยู่แผนกคัดพลอยนะคะ ก็เลยเลยรู้เรื่องนี้ดีค่ะ เพราะว่า คลุกคลีอยู่กับเหมืองแร่ค่ะ อยากจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ แต่คงไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ไม่อยากเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวโดนข้อหาบุกรุกค่ะ ก็เลยได้พาเพื่อนๆมาดูแค่ข้างนอกนะคะ ข้างในนี่หมดสิทธิ์ค่ะ ปัจจุบันเหมืองนี้ขายพวกกรวดหินดินทรายนะคะ และนี่เป็นเหมืองแร่เหมืองหนึ่งที่สามารถมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูได้นะคะ เพราะเหมืองอื่นๆคงจะไปถ่ายให้ดูไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันต้องเข้าไปข้างในนะคะ แต่ก็คงยังเป็นเหมืองแร่อยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ ตักพลอยแล้วนะคะ และนี่คงเป็นสาเหตุนะคะ ที่อำเภอนี้ถึงชื่อว่าอำเภอบ่อพลอยค่ะ เพราะว่าพลอยเยอะจริงๆเลยนะคะ สมชื่อจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้เราก็พามาชมเหมืองแร่เก่ากันนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนก็ร้อนค่ะ วันนี้ออกภาคสนามนะคะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะตามไปเยี่ยมทุกๆบ้านค่ะ บ้านไหนที่ยังไม่ได้ไปก็ทักท้วงกันมาได้นะคะ เราจะซื้อขนมไปฝากค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ